สวัสดีลูกค้าและ Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินในวันจันทร์แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Softail BREAKOut รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะสำหรับสีคันนี้สวยมากเลยนะคะ มีชื่อสีว่า Industrial Gray นะคะ เป็นสีเทาค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดพัน กับ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson BREAKOut คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ เครื่องยนต์ เอ็ม แปด ค่ะ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ นี่ค่ะ สเปค MLY นะคะ ที่เพจก็จะติด Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand Limited ค่ะ โมเดล X FXBRS นะคะ ก็คือ Breakout เนาะ ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานเลยค่ะ มีชื่อสี Industrial Gray นะคะ เป็นสีเทาหม่นค่ะ แล้วก็จะมีเส้นที่เป็นสีครีมแบบนี้เลยนะคะ มีประกาย glitter ด้วยสวยมากเลยนะคะ ตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้าเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถังน้ำมันค่ะ มีเพจ Harley Davidson ที่ด้านข้างถังด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ บังโคลนหลังนะคะ ลวดลายเดียวกันหมดเลยค่ะ สีสวยมาก ปกติจะเคยเจอแต่สีดำใช่ไหมคะ คันนี้เป็นคันแรกเลยที่ได้สีนี้มานะคะ สวยมากค่ะ สำหรับของแต่งนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีกาด Oil Cooler เป็นของ HD นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิม แอล อี ดี นะคะ ของ Breakout นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สาม จุดแบบนี้สวยมากเลยนะคะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ตรงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic จากโรงงานค่ะ รถปี หนึ่งเก้า นะคะ เลขเกียร์ หนึ่งเก้า ค่ะ สองตัวหน้านะคะ ลูกค้า ครอบหัวเทียนนะคะ อ๋อ ครอบแตรนะคะ เป็นของ HD นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ยิ่งออกแดดก็ยิ่งสวยนะคะ ดูปุ่มประกับค่ะ เลขไมล์เพียง แปดพัน เท่านั้นนะคะ แปดพัน กิโลเมตรค่ะ ปุ่มประกับเนียนกริบเลย น็อตเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะคะ สวยมากๆ ดูกระจกค่ะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะสำหรับหน้าจอของ Breakout เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคะ หน้าจอนะคะก็จะบอกเลขไมล์รวม ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อ่าถังน้ำมันนะคะ ว่าเหลือน้ำมันอีกกี่ขีดเนาะ ตัวนี้เป็นไฟแสดงสถานะต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ดูฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนกริบนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ น็อตสวยกริบเลยนะคะ นี่ค่ะกระจกนะคะ เห็นไหมคะ มีโลโก้ HD ด้วย คันนี้รถสดมากนะคะ ใครที่อยากได้ Breakout เครื่อง เอ็ม แปด นะคะ มีเข้ามาแล้วแผ่นป้ายทะเบียนข้างก็เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ Breakout ก็จะมาพร้อมกับยางหลังซ้ายบิ๊กบึ้มนะคะ หล่อสมบูรณ์ตามสไตล์ของ Breakout เลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะของ BREAKOUT Industrial Gray คันนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงราคาตารางการดาวน์การผ่อนไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ